สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่ได้ดูแลผู้ป่วยสูงวัยมากกว่า 20 ปี วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุวัย 70 ปีขึ้นไป มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางครั้งวิธีการดูแลสุขภาพแบบสมัยใหม่อย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย ผมขอยกตัวอย่างกรณีของคุณลุงประสิทธิ์ วัย 75 ปี ที่มาพบผมเมื่อ 2 เดือนก่อน ท่านมาด้วยอาการปวดเมื่อยทั่วตัว นอนไม่หลับ และรู้สึกหมดเรี่ยวแรง แม้จะทานยาหลายขนานตามที่แพทย์สั่ง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ที่น่าสนใจคือหลังจากที่ผมแนะนำวิธีการพิเศษที่ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และภูมิปัญญาดั้งเดิม ภายในเวลาเพียง 3 สัปดาห์ คุณลุงประสิทธิ์กลับมาพบผมด้วยใบหน้าที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ท่านบอกว่านอนหลับสบายขึ้นมาก อาการปวดเมื่อยลดลงอย่างเห็นได้ชัด และมีเรี่ยวแรงพอที่จะไปเล่นกับหลานๆได้ทั้งวัน สิ่งที่ผมจะแบ่งปันวันนี้คือ 5 เคล็ดลับที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงวัยได้จริง โดยผสมผสานความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สืบทอดมานานนับพันปี วิธีการเหล่านี้ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง และสามารถทำได้ที่บ้าน จากประสบการณ์ของผม ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ มักคิดว่าความเสื่อมถอยของร่างกายเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องยอมรับ แต่ความจริงแล้วเราสามารถชะลอและฟื้นฟูได้ด้วยวิธีที่ถูกต้อง ลองมาดูกรณีของคุณป้าสมศรีวัย 78 ปี อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ ท่านเคยเป็นครูสอนรำไทย แต่ต้องหยุดสอนเพราะข้อเข่าเสื่อม เดินแทบไม่ได้ ท่านเคยลองทั้งฉีดยา ทานยาแก้ปวด และทำกายภาพบำบัด แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นมากนัก จนกระทั่งได้ลองใช้วิธีผสมผสานที่ผมจะแนะนำ ภายในเวลา 2 เดือน ท่านสามารถกลับไปสอนรำได้อีกครั้ง วิธีการที่ผมจะแนะนำนี้มีพื้นฐานมาจากการค้นคว้าวิจัย ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียว ตั้งด้านแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนโบราณ เราพบว่าการผสมผสานความรู้ทั้งสองศาสตร์ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย เคล็ดลับแรกที่ผมจะแนะนำคือ การนวดกดจุดบำบัดตามหลักการแพทย์แผนจีน ซึ่งไม่ใช่แค่การนวดธรรมดา แต่เป็นการกระตุ้นจุดพลังงานสำคัญที่มีผลต่อการทำงานของอวัยวะภายใน การไหลเวียนเลือดและระบบประสาท วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้พิสูจน์แล้วว่า การกดจุดเหล่านี้กระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ และช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ผมเข้าใจดีว่าหลายท่านอาจจะสงสัยว่า แค่การกดจุดจะช่วยได้จริงหรือ เมื่อ 15 ปีก่อน ผมเองก็เคยสงสัยแบบนี้ จนกระทั่งได้มีโอกาสไปศึกษาเพิ่มเติมที่ประเทศจีน ที่นั่นผมได้เห็นผู้สูงอายุจำนวนมาก ที่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉง แม้อายุจะเกิน 80 ถึง 90 ปี พวกเขาใช้การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม โดยเฉพาะการกดจุดบำบัดที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน คุณยายท่านหนึ่งที่ผมได้พบที่นั่น อายุ 92 ปี ยังสามารถทำสวนผักได้ทุกวัน เดินได้คล่องแคล่ว และมีความจำดีเยี่ยม ท่านเล่าว่าทุกเช้าจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที ในการกดจุดสำคัญบนร่างกาย โดยเฉพาะจุดบนฝ่ามือและฝ่าเท้า ซึ่งเชื่อมโยงกับอวัยวะสำคัญทั่วร่างกาย งานวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่ ได้ค้นพบว่าบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้าของเรามีปลายประสาทมากถึง 7,000 จุด เชื่อมต่อกับระบบประสาทส่วนกลางที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ การกระตุ้นจุดเหล่านี้อย่างถูกวิธีจะช่วยปรับสมดุลการทำงานของร่างกาย ลดการอักเสบ และกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนบ้านที่มีวงจรไฟฟ้าซับซ้อน เมื่อเราแก่ตัวลง วงจรบางส่วนอาจเสื่อม หรือติดขัดการกดจุดก็เหมือนการซ่อมแซม และกระตุ้นวงจรเหล่านั้นให้ทำงานได้ดีขึ้น ผลที่ได้คือการไหลเวียนเลือดดีขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น และอาการเจ็บปวดต่างๆ ลดลง แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ การกดจุดไม่ใช่การรักษาแบบปาฏิหาริย์ที่จะเห็นผลภายในวันเดียว เหมือนกับที่เราไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้จากการออกกำลังกายครั้งเดียว การกดจุดต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และถูกวิธีจึงจะเห็นผลเชิงบวก ผมจะสอนวิธีการกดจุดที่ถูกต้องและปลอดภัย โดยเน้นจุดสำคัญที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ด้วยตนเอง จุดแรกที่สำคัญคือจุดลมปราณหัวใจ อยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้ใช้นิ้วโป้งกดเบาๆ เป็นวงกลมประมาณ 30 วินาที การกดจุดนี้จะช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต ลดอาการใจสั่น และช่วยให้นอนหลับดีขึ้น จุดที่ 2 คือจุดบ่อน้ำ อยู่ใต้ตาตุ่มด้านใน ใช้นิ้วชี้กดเบาๆ พร้อมนวดเป็นวงกลม จุดนี้ช่วยลดอาการบวมน้ำ ปวดข้อ และปรับสมดุลการทำงานของไต คุณลุงสมศักดิ์วัย 82 ปี เป็นตัวอย่างที่ดี ท่านมีปัญหานอนไม่หลับมานาน หลังจากกดจุดลมปราณหัวใจก่อนนอนทุกคืนเป็นเวลา2 สัปดาห์ ท่านสามารถนอนหลับได้ยาวขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังสำคัญสำหรับผู้ที่มีแผลเปิด ผิวหนังอักเสบ หรือเป็นโรคเบาหวานที่มีปัญหาเรื่องความรู้สึกที่ปลายประสาท ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำการกดจุด และที่สำคัญอย่ากดแรงจนเจ็บ เพราะอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ นอกจากการกดจุดแล้ว การดื่มน้ำอุ่น และการแช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนการกดจุด จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น เพราะความอุ่นจะช่วยขยายหลอดเลือดทำให้การไหลเวียนดีขึ้น คุณป้าวิไลอายุ 77 ปี เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากทำตามวิธีนี้ทุกวัน อาการชาที่เท้าดีขึ้นมาก เดินได้มั่นคงขึ้น แถมยังช่วยให้หลับสบายขึ้นด้วยค่ะ นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ ตัวอย่าง ที่แสดงให้เห็นว่าการผสมผสานระหว่างศาสตร์การแพทย์แผนโบราณ และความรู้สมัยใหม่ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ เคล็ดลับที่ 2 ที่จะแนะนำคือเรื่องสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกัน ในปัจจุบันมีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันสรรพคุณของสมุนไพรหลายชนิด โดยเฉพาะขมิ้นชันที่มีสารเคอร์คูมิน ซึ่งช่วยต้านการอักเสบได้ดี การศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำพบว่าผู้สูงอายุที่รับประทานขมิ้นชันในปริมาณที่เหมาะสม มีระดับการอักเสบในร่างกายลดลง และมีความจำดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้วิธีการเตรียมและปริมาณที่เหมาะสม ขมิ้นชันสามารถนำมาใช้ได้หลายรูปแบบ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการทำเป็นชาขมิ้น โดยใช้ขมิ้นสด หั่นบางๆ 2-3 แว่น ต้มกับน้ำ1แก้ว เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ ดื่มวันละ 1-2 ครั้ง อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดี หรือกำลังทานยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ขมิ้นชัน เพราะอาจมีผลกระทบต่อการรักษา เคล็ดลับที่ 3 คือการออกกำลังกายแบบไทชีดัดแปลง ซึ่งเป็นการผสมผสานการเคลื่อนไหวแบบช้าๆ กับการหายใจที่ถูกต้อง งานวิจัยพบว่าการฝึกไทชีช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ปรับปรุงการทรงตัว และลดความเสี่ยงในการหกล้ม ผมได้ดัดแปลงท่าไทชิให้เหมาะกับผู้สูงอายุไทย โดยสามารถทำได้แม้จะนั่งเก้าอี้ เริ่มจากการนั่งหลังตรง หายใจเข้าลึกๆ พร้อมยกแขนขึ้นช้าๆ หายใจออกพร้อมลดแขนลง ทำซ้ำประมาณ 10-15 ครั้ง ตามกำลัง ท่านี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด และฝึกการหายใจที่ถูกต้อง คุณลุงสมชาย วัย 85 ปี เล่าว่าหลังจากฝึกไทชิดัดแปลงทุกเช้า เป็นเวลา1 เดือน รู้สึกว่าการทรงตัวดีขึ้น เดินได้มั่นคงขึ้น และที่สำคัญคือ มีกำลังวังชาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับที่ 4 คือ เทคนิคการหายใจบำบัด ซึ่งเป็นวิธีที่ทรงพลังแต่มักถูกมองข้าม การหายใจที่ถูกต้องช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด ลดความเครียด และกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย วิธีการหายใจที่แนะนำคือ การหายใจแบบ 478 โดยหายใจเข้าช้าๆ นับ 1-4 กลั้นหายใจนับ 1-7 แล้วหายใจออกช้าๆ นับ 1-8 ทำซ้ำ 4-5 รอบ วันละ 2-3 ครั้ง วิธีนี้ช่วยลดความวิตกกังวล ความดันโลหิต และทำให้นอนหลับดีขึ้น คุณป้าสมใจ วัย 73 ปี เคยมีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรัง หลังจากฝึกการหายใจแบบนี้ก่อนนอนทุกคืน เธอสามารถนอนหลับได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยา เคล็ดลับสุดท้ายคือการปรับอาหารตามหลักโภชนาการสมัยใหม่ โดยเน้นอาหารต้านการอักเสบ เช่น ปลาทะเล ผักใบเขียว ถั่ว และผลไม้ตามฤดูกาล ลดอาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เช่นน้ำตาล แป้งขัดขาว และไขมันทรานส์ งานวิจัยพบว่าการรับประทานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเน้นน้ำมันมะกอก ปลา ผัก และถั่ว ช่วยลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม โรคหัวใจ และโรคเรื้อรังอื่น ๆ คุณยายประภัย วัย 81 ปีหลังจากปรับการรับประทานอาหารตามคำแนะนำ เป็นเวลา 3 เดือน น้ำหนักลดลง 4 กิโลกรัม ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น และที่สำคัญคือมีพลังงานมากขึ้นในการทำกิจกรรมต่างๆ สิ มงสำคัญที่ต้องเข้าใจคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในคราวเดียว เราสามารถค่อยๆเริ่มทีละอย่าง เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อน เช่น การกดจุดและการหายใจ แล้วค่อยๆเพิ่มเติมวิธีอื่นๆ ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายร้อยคนที่นำวิธีการเหล่านี้ไปปฏิบัติ คุณลุงประสิทธิ์ที่ผมเล่าถึงตอนต้น ตอนนี้ท่านกลายเป็นผู้นำในการออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน ท่านบอกว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลับมาแข็งแรงได้ขนาดนี้ ทุกวันนี้ผมมีความสุขมาก ได้ใช้เวลากับลูกหลาน ได้ทำในสิ่งที่รัก สำหรับท่านที่กำลังรับชมอยู่ ผมอยากให้จำไว้ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งสำคัญคือคุณภาพชีวิต และไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มดูแลสุขภาพ ผมเคยมีผู้ป่วยอายุ 92 ปีที่เริ่มทำตามวิธีเหล่านี้ และยังเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือเบาหวาน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใหม่ๆ และสำหรับการใช้สมุนไพรควรแจ้งให้แพทย์ทราบ เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยากับยาที่ใช้อยู่ คำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ คือ จะรู้ได้อย่างไรว่าวิธีการเหล่านี้ได้ผลจริง คำตอบคือให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การนอนหลับที่ดีขึ้น ความปวดเมื่อยที่ลดลง การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วขึ้น หรือแม้แต่อารมณ์ที่ดีขึ้น อีกคำถามที่พบบ่อยคือ ถ้าทำไม่ได้ครบทุกข้อจะเป็นอย่างไร ผมขอยืนยันว่าไม่เป็นไร การเริ่มต้นทำเพียงหนึ่งหรือสองวิธี ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน ลองมาดูกรณีของคุณป้าสมหมาย วัย 76 ปี ท่านเริ่มต้นเพียงแค่การกดจุดและการหายใจ ทำเพียงวันละ 15 นาที หลังจากทำต่อเนื่อง1 เดือน ท่านรู้สึกว่าการนอนดีขึ้น ความวิตกกังวลลดลง จากนั้นจึงค่อยๆ เพิ่มการออกกำลังกายแบบไทชี และปรับเรื่องอาหารการกิน สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ การทำเป็นประจำ แม้เพียงเล็กน้อย ดีกว่าการทำหักโหมแล้วหยุด เปรียบเสมือนการรดน้ำต้นไม้ การรดน้ำเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอดีกว่าการรดมากๆ แต่นานๆครั้ง ผมอยากให้ทุกท่านเริ่มต้นวันนี้ เลือกหนึ่งวิธีที่รู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุด อาจเป็นการกดจุดก่อนนอน หรือการฝึกหายใจง่ายๆ ระหว่างวัน แล้วค่อยๆ เพิ่มวิธีอื่นๆ ตามความพร้อม จำไว้ว่า การดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางระยะยาว ทุกก้าวที่เราทำแม้จะเล็กน้อย ล้วนนำเราไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ในวิดีโอถัดไป ผมจะแบ่งปันเทคนิคพิเศษ เฉพาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าและกระดูกสันหลัง รวมถึงเคล็ดลับการนอนหลับที่มีคุณภาพสำหรับผู้สูงวัย คุณป้าสมศรีที่ผมเล่าถึงในตอนต้น ตอนนี้ท่านไม่เพียงแต่กลับมาสอนรำได้ แต่ยังได้เริ่มกลุ่มออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุในชุมชนของท่านด้วย ท่านบอกว่า หมอคะ ตอนแรกหนูคิดว่าชีวิตคงจบแล้ว แต่ตอนนี้หนูรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ได้ช่วยคนอื่นๆด้วย มันมีความสุขมากๆสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอน ลองสังเกตว่าช่วงไหนที่ท่านรู้สึกง่วงที่สุด นั่นคือหน้าต่างการนอน ตามธรรมชาติของท่าน พยายามเข้านอนในช่วงเวลานั้น อย่าฝืน การนอนให้เป็นเวลาสำคัญกว่าการนอนให้ครบ 8 ชั่วโมง อีกสิ่งที่สำคัญคือการมีเป้าหมายในชีวิต ผมพบว่าผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมที่พวกเขารัก มีงานอดิเรก หรือมีบทบาทในการช่วยเหลือผู้อื่น มักมีสุขภาพกายและใจที่ดีกว่า คุณลุงประสิทธิ์เองต่อ นี้ได้กลายเป็นจิตอาสาสอนการกดจุดและการหายใจให้กับเพื่อนๆในชมรมผู้สูงอายุ ท่านบอกว่านี่คือความสุขที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้รับในวัยนี้ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าอายุไม่ใช่อุปสรรค ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอเพียงมีความตั้งใจและความสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำต่อเนื่องจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าท่านได้ลองทำตามวิธีการที่ผมแนะนำ อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของท่านในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเป็น